สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาชมการจัดสวนนะคะ ว่าดิฉันมีเทคนิคการจัดสวนง่ายๆสไตล์ฉันเองอย่างไรนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เริ่มจุดแรกนะคะ จากหน้าบ้าน ก็จะมีชิงช้านั่ง มีหลังคาโปร่งแสงนะคะ มีเก้าอี้ไม้แดง ตุ๊กตาดินเผา ลูกแก้วเหลือใช้ก็เก็บไว้เยอะก็เอามาประดับนะคะ ติดโบให้เงาะสองคนนี้ด้วย หลังจากนั้นก็ไปด่านเกวียนก็ซื้อตุ๊กตามานะคะ เจออะไรซื้อหมด ชั้นวางแคคตัส นี้จากชิปปี้นะคะ นี้ก็ชั้นวางไม้มงคลนะคะ นี่ไม้หวงแพงก็เลยเอามาไว้ในร่ม นี้แคคตัสน้อยนะคะ แคคตัสน้อย โตช้ามากเลย กว่าจะโต อายุตั้ง2 ปีแล้วเท่านี้เอง ทุกอย่างต้องอาศัยความอดทนนะคะ และรอคอย สับปะรดสีพันธุ์ต่างๆนะคะ เดินออกมาก็มีหมาน้อยเฝ้าแคคตัสอยู่ บัวมีเกือบทุกสีนะคะ นี่ก็จักรยาน ซื้อมาใส่สับปะรดสี ที่อยากนำให้ดูก็คือการจัดที่นั่งในสวนนะคะ เราจะใช้เศษไม้ที่เหลือใช้นะคะ อันนี้เป็นไม้มะค่า สองแผ่น จะทำเฟอร์นิเจอร์ก็หาช่างยาก ก็เลยเอามาวางบนตอไม้มะม่วงที่ให้เขาโค่นนะคะ แล้วก็ซื้อต่อไว้สองตอ เทปูนข้างล่าง เทปูนใต้ตอ แล้วก็ตอตั้งนะคะ เพื่อไม่ให้ปลวกกินไม้นะคะ อย่างนี้ยังกินเลย แล้วก็นี้จากด่านเกวียนนะคะ แกะ แกะ แกะหรือแพะ แกะนะ ตุ๊กตาด่านเกวียน ต้นนี้ต้นกระดูกไดโนเสาร์นะคะ กระดูกไดโนเสาร์ อันนี้ว่านสี่ทิศสีแดง มีสองกอ ซ้ายขวาตรงนู้นกอนะคะ อันนั้นก็ตุ๊กตาผู้ชาย ตุ๊กตาผู้หญิง ส่วนใหญ่ประดับด้วยสับปะรดสีค่ะ เพาะเองซื้อมาอย่างละต้น ขยายพันธุ์จนเต็มบ้านเต็มช่องเลยนะคะ บัว บัวหลวง บัวฝรั่งนะคะ ต่อไปก็ประดับด้วยจักรยานแท้ๆ ไม่ได้จักรยานจำลองนะคะ ของลูกชาย ลูกโตหมดแล้ว เก็บไว้ในห้องเก็บของ ก็เลยจนสนิมขึ้น ไม่อยากขี่แล้วก็เลยเอามาตั้งสับปะรดสีนะคะ ใช้กระเช้าของขวัญ กระเช้าของขวัญเก่าๆ ที่ห้อยไว้นะคะ แล้วก็เอาสับปะรดสีที่เราเพาะไว้ต้นพอเหมาะ เอามาวางนะคะ ใส่กาบมะพร้าวเพิ่มให้เรียบร้อย มัดลวด มัดลวดให้เรียบร้อยนะคะ นี่มัดลวด รถนี่มีหลายสปีดด้วย สมัยก่อน 3-4 พันบาท สมัยก่อนเนี่ย หลังจากนั้นก็ เมื่อไม่กี่วันมีไม้มะม่วงเหลืออีกหนึ่งแผ่น กลัวปลวกขึ้นนะคะ ก็เลยเอามาล้างสะอาดขัดแล้วก็ทาสีด้วยตัวดิฉันเอง จัดเป็นมุมนั่งเล่นอีกมุมหนึ่ง เอาเป็ดแยกมาจากตรงนู้น ตรงนู้นมีเป็ดสองตัว อันนี้เอามาตัวหนึ่ง แล้วเอาเป็ดจากสวนนู้นมาตัวหนึ่ง อิฐบล็อกที่ใช้เป็นฐานกันปลวกขึ้นนี้ ใช้ห้า หนึ่ง สอง สาม ห้าก้อนนะคะ ห้าก้อน เป็นอิฐเหลือใช้ ไม่ใช่อิฐใหม่นะคะ อิฐบล็อกเก่า สาม สี่ ห้า คือประหยัดเอาสิ่งเหลือใช้มาวางนะคะ ไม่ใช่อิฐบล็อกใหม่นี่ ห้าก้อน ด้านหลังก็เป็นสับปะรดสีอีกพันหนึ่งพันแหลม ข้างบนก็ ต้นอะไรเอ่ย หอมด้วย ต้นโมกนะคะ ต้นโมก หอม หอมชื่นใจนะคะนี่ เป็นไม้ไทย ต้นโมก ซ้ายขวาประดับด้วยแคคตัสพันธุ์กระดูกไดโนเสาร์นะคะ กระดูกไดโนเสาร์ อันนี้คนสวนค่ะ คนสวน <laughs> หวัดดีจ้า คนสวนและคนขับรถประจำบ้านนะคะ เกษียณอายุแล้วมีเงินเดือนด้วย คนสวนประเภทไหนเนาะเงินเดือนเยอะอยู่3-4 หมื่นคิดเอา คนสวนหรือพานโรงเนาะอ้าว มามุมนี้ก็มีตุ๊กตา ด่านเกวียนนะคะ ไปทีไรขนมาเต็มคันรถเลย อันนี้ก็ต้นไม้ ต้นมะรุมนะคะมะรุมบ้านเรา อันนี้ของข้างบ้าน สตอ สตอปักใต้ สูงเทียมฟ้าแต่ไม่ออกฝักนะคะ กลัวมันโค่นลงบ้านเราอยู่ โอ้โห สตอใหญ่มะขามหวาน มุมนี้ก็ต้นวาสนานะคะ ปลูกหน้าบ้าน วาสนาจะได้ดี ลิ้นมังกร พันแคะนี่งามมากถ้าอยู่ในร่มแดดลำไร นี่นะคะ ลิ้นมังกร มุมนั้นก็มีเพาะชำสับปะรดสีไว้เยอะเลยว่าจะขนไปอีกบ้านหนึ่งนี่นะคะ นี่อะไรคะนี่บัวอเมซอนนะคะ บัวอเมซอน ต้นยางอินเดีย เพื่อนลูกให้มา ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวชมตรงนี้หน่อย ต้นนี้ก็กระดูกไดโนเสาร์นี่นะคะ สับปะรดสี <coughs> บ่อบัวลอยขึ้นมาบนดินนะคะ ฝังใต้ดินแล้วสระรั่วบ่อย เลยเอาขึ้นมาบนดินบัวหลวง สวนนั้นก็มีเป็ดสองตัว ลิ้นมังกรเยอะเลยนะคะ สับปะรดสีถ้าตากแดดแล้วใบจะสวยเหลืองนะคะ แต่ต้องค่อยๆนำออก ไม่งั้นใบจะไหม้ อันนี้ต้น ดอกสีม่วง ตอนนี้โรยแล้ว เขาเรียกอะไร พวงคาม พวงคาม ตอนนี้เป็นพวงเขียวแล้วนะคะ ดอกโรยหมดแล้วเป็นพวงเขียว ดอกบัวกำลังเบ่งบาน แคคตัสกำลังออกดอกนะคะนี่ ไก่ต๊อกนะคะ นี่ไก่ต๊อก ดอกบัวกำลังเบ่งบาน เทพีก็อุ้มแคคตัสไว้ต้นหนึ่ง บัวเราจะมีเกือบทุกสีนะคะ นี่สีชมพู วันนี้บาน อันนี้สีน้ำเงินหรือม่วง อันนี้นะคะ สวนถาด อันนี้ต้นหางกระรอกทอง เอามาอยู่หน้าบ้านสองกระถางนะคะ ลิ้นมังกร เห็นปลาคาร์ฟไหมคะ โผล่หัวแดงๆ บัว มีบัวขาวกับบัวชมพูนะคะ แหนเราเลี้ยงแหนที่กำลังนิยมนะคะ แหนแดง ซื้อมากิโลละ 50 บาท แล้วขยายพันธุ์เอาไปบ่อปลาที่ทุ่งนาด้วย สวัสดีปลาคาร์ฟ ว่าไงจ้า ปลาคาร์ฟส้มกระด่างนะคะ ซื้อมาแปดตัว ตายหมดเหลือสามตัว เลี้ยงยากอยู่ เพราะเราไม่ได้เปลี่ยนน้ำ ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ จุดเน้นก็คือจะเน้นให้ใช้เศษวัสดุ เช่นเศษไม้ เอามาทำเป็นที่นั่ง ไม่ต้องซื้อนะคะ จัดเองตามไอเดียของฉันเอง บ้านเราก็จะน่าอยู่สำหรับเรานะคะ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆ ไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ